สวัสดีค่ะ เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สำหรับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 ให้เลขเด่น 13578 จับคู่ 3 ตัวเด่น 135 137 138 357 358 578 571 781 783 และ 815 จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่าง 13 15 17 18 35 37 38 57 58 และ 78 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว และนอกจากนี้หากคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ถ้าไปสักการะพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญเลขเซยมซีจากพระราหูก็อาจจะเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงของคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญกับคนพิการคนตาบอด เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 15438 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำ และนอกจากนี้คนวันจันทร์จะฝันแม่นนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย เสริมดวงของคนวันจันทร์ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 18059 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อคุณนั้นจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 51496 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของคนที่คุณรัก คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน และนอกจากนี้หากมีเด็กเล็กๆอายุ2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ เสริมดวงคนพุธกลางวันให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก วัดพระบาทน้ำพุ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 19628 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคนนั้นจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องทำเลขตามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อนำโชคนะคะ เสริมดวงของคนพุธกลางคืนให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางคืน 20175 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขาย เลขที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะ เสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟวัด หรือร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำกับสาธารณประโยชน์หรือวัดนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 12748 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ โดยเฉพาะคันที่เป็นชื่อคุณ คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม ก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงของคนวันศุกร์ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึง เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ 16382ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะสื่อคุณจะมาจากเลขที่บัตรคิว ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยา หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ เสริมดวงคนวันเสาร์นะคะ ให้ทำบุญกับเด็ก โรงพยาบาลเด็กนะคะ หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ 02891อย่าลืมนะคะ เวลาคุณซื้อ 9 ก็ต้องซื้อ 6 ซื้อ 6 ก็ต้องซื้อ 9 ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด และเลขเด่นประจำวันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวง ชอบการเสี่ยงโชค ชอบตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ